สิทธิพิเศษ อีกหนึ่งข้อเขาเรียกว่านะครับ ข้อนี้เขาเรียกว่าโบนัสส่วนต่าง 5% โบนัสส่วนต่าง 5% สำหรับตำแหน่ง MD3 เท่านั้นสำหรับ MD3 เท่านั้น ยกตัวอย่าง ตัวเรานะครับ เป็น MD3 สมมตินะ ตัวเราเป็น MD3 ไปแนะนำนะครับใน A เป็น MD2 สมมตินะครับ ไปแนะนำใน A เป็น MD2 นะเราจะได้โบนัสส่วนต่างนี้ ตั้งแต่ชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองหรือ